ทุกคน น้องบอสน้องบอสเต้นยายแล่มเออเมื่อคืน แม่เอาคลิปมาฝากไปดูสิว่าน้องบอสจะเอวหวานแค่ไหนเออ
ก่อนน้องขึ้นเวทีก็ขอเพิ่มพลังก่อนนะ
คนดูเยอะมากคนดูเยอะมากขอบคุณสำหรับกำลังใจให้น้องด้วยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจบเพลงนี้แอดมินต้องลงไลน์แล้วนะจบเพลงนี้แอดมินต้องลงไลน์แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามาให้กำลังใจน้องๆนะครับผม โอ้โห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  ลอยเหรอคุณเมย์ เนี่ยเปิดเสียงให้เลยนะ เนี่ยเปิดเสียงให้เลยนะ โอ้โหโอ้โหเอวหวานขนาดไหนดูเอาเอวหวานขนาดไหนดูเอา เอวหวานขนาดไหนดูเอา